เดือยงูเหลือมนะครับ เดือยงูเหลือมแช่น้ำมันพรายนะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ เดือยงูเหลือมเป็นของอาถรรพ์นะครับ แต่ต้องเลือกให้งูตายเองโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าไปฆ่าเขาก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดือยงูเหลือมนะครับ แช่น้ำมันพรายนะครับ ไขมันชัดเจนนะครับเพื่อนๆ จับตัวเป็นก้อนนะครับ ตามซอกนะครับเพื่อนๆดูกันนะครับ เวลาเขาโดนความเย็นเขาจะจับตัวเป็นอย่างเงี้ยครับ เป็นปื้นๆเป็นแผ่นๆเป็นอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือไขมันนะครับ เพื่อนๆให้ดูกันครับ ไขมันนะครับเนี่ยที่จับอยู่ตามซอกเนี่ยครับ เวลาเราเลี่ยมพลาสติกเก่าๆจะเป็นนะครับ เป็นไขมันนะครับเพื่อนๆเอามาให้ดูกันนะครับ ไขมันชัดเจนนะครับ เป็นแผ่นๆนะครับเพื่อนๆเอามาให้ดูกันนะครับ มีติดกระเดือยงูเหลือมด้วยนะ เพราะว่าเขาเลี่ยมมานานแล้วนะ หลายปีนะ ไขมันเนี่ยติดเป็นแผ่นๆกระเดือยงูเลยนะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ค้าขายดีโชคลาภนะครับ เหมือนพญางูที่นอนอยู่แล้วก็มีสัตว์มาเป็นเหยื่อมากมายนะครับ มาให้พญางูกินนะครับ มีมนต์ของพญางูเหลือมนะครับเดือยงูเหลือมนะครับ จะขึ้นเฉพาะพญางูนะครับ ไม่ได้ขึ้นที่งูทุกตัวนะครับ เนี่ยน้ำมันพรายเป็นแผ่นๆติดเลยนะครับ เพื่อนๆดูกันนะครับ เดือยงูเหลือมแช่น้ำมันพรายนะครับ เอามาให้ดูกันนะครับผมของเก่านะครับ ครับ ไขมันนะครับเพื่อนๆเอามาให้ดูกันนะครับ โอเคนะครับ มนสมุทรสาคร ขอบคุณครับ